สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The Riverside หรือร้านอาหารริมปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นที่ทำงานผมเองนะครับ พอดีมาเข้างานแล้วจำเวลาผิดนิดหนึ่งก็เลยมาก่อนเวลา จึงได้มานั่งทำคลิปตามที่บางท่านได้ขอไว้เกี่ยวกับไมค์ iFlashDeal นะฮะว่าใช้งานดีหรือเปล่า ผมก็เลยนำมาพิสูจน์ให้ดูว่า เสียงที่ได้อะโอเคหรือเปล่าเนี่ยที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะฮะคือ เสียบไมค์นะฮะเห็นไหมอันนี้คือไมค์ iFlashDeal คือหรือไมค์ติดปกเสื้อนะครับ ก็เสียงในร้านค่อนข้างดัง เพราะว่าตอนนี้มีดนตรีอยู่นะครับ มีการเล่นดนตรีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์ออกและจะคุยให้ฟังนะฮะนะเสียงจะต่างกันยังไงลองมาชมนะครับ สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมถอดไมค์ iFlashDeal ออกละที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็เป็นไมค์หัวกล้อง จาก Samsung นะฮะ Galaxy เอ เจ็ดหนึ่ง เนี่ยอันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับนะฮะเป็นไงฮะเสียงต่างกันไหม ก็คือดนตรีดังมากเลยนะฮะ และก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเสียบกลับเข้าไปนะฮะนะจะผ่านไมค์ iFlashDeal ว่า เสียงโอเคหรือเปล่านะฮะ มาชมกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสียบไมค์ iFlashDeal กลับเข้าไปแล้วนะฮะ เป็นไง เสียงชัดขึ้นไหม ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อมาที่ผมได้เลยนะครับ ผมจะมีเพจนะครับ Electron Shop นะครับ ใน Facebook สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ ในราคาเนื้อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ค่าส่ง สามสิบบาท นับว่าถูกนะครับ เพราะว่าคุณภาพอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์ที่ ค่อนข้างมีแบรนด์ ดังๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย หกร้อย ขึ้นไปฮะตอนนี้นะ นะ ผมเคยซื้อของโบย่านะครับ อันนั้นก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทละ นะเสียงซุ้มเสียงก็ได้ ผมว่าโดยส่วนตัวผมนะไม่ได้โอเวนะ ผมชอบซุ้มเสียงของ ไมค์ iFlashDeal มากกว่าเพราะว่าชัดเจนกว่านะครับ ไงก็ลองติดต่อกันเข้ามา ถ้าเกิดสนใจนะฮะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะครับ หกเก้าสี่เก้าสามสามสอง เอ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> จำ จำเบอร์ตัวเองไม่ได้ เอ๊ะเบอร์อะไรนะ ศูนย์หกสอง หกเก้าสี่ เก้าสามสามสอง น่าจะใช่นะฮะ นั่นแหละ นะยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาดูนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ผมเลย ยินดีส่ง ให้ทั่วประเทศเลยนะครับนะฮะโอเค คลิปนี้เอาไว้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ